เชื่อหรือไม่ การขายควอนซาอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลลงบัญชีได้กำไรในตลาดนักเตะรอบนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายในการอธิบายกฎการลงบัญชีแต่เราสามารถสรุปโดยการยกตัวอย่างกับกรณีที่กำลังเกิดขึ้น หลังจากคว้าฟริมปง เวียดและกำลังจะได้เคอร์เคสใช้เงินไปรวมๆเกือบ 200 ล้านปอนด์ อาจจะมีคนคิดว่าลิเวอร์พูลหมดโควต้าซื้อแล้ว แต่จริงๆ มันไม่ใช่แบบนั้น ในส่วนของ Amortization การลงบัญชีเราจะไม่ได้ลงว่าซื้อ 100 ล้านขาย 50 ล้านแล้ว เราจะติดลบ 50 ล้าน แต่การลงบัญชีในกฎ Financial Fair Play ที่มีรายละเอียดมากมาย แต่ขอยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายขึ้น แต่ค่าตัดจำหน่ายจะลงแบบหารตามระยะเวลาสัญญา ยกตัวอย่างเวียดเป็นตัวเลขกลมๆ 100 ล้านปอนด์ไม่รวมแอดออนลิเวอร์พูลจะลงเป็นค่าใช้จ่ายได้หาร 5 หรือปีละ 20 ล้านปอนด์ แถมถ้าอนาคตสมมติเวียดต่อสัญญาออกไปก็จะทำให้ตัวหารเพิ่มขึ้น เช่นถ้า 10 ปีก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ 10 ล้านปอนด์ต่อปีเท่านั้น กรณีเดียวกันเท่ากับว่าฟริมปง ถ้าคืดว่าฟรมปง 29.5 ล้านปอนด์หาร 5 เหลือประมาณปีละ 6 ล้านปอนด์และเคอร์เคสหารแล้วก็ราว 8 ล้านปอนด์ ในทางตรงกันข้ามกับการขายควอนซาหรือแม้แต่อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่ได้เงินมาเล็กน้อยแต่ยังนับว่าเป็นประโยชน์ ลิเวอร์พูลสามารถลงเป็นส่วนรายรับได้เต็มทันที ซึ่งตามข่าวควอนซามีค่าตัวอยู่ที่ 34 ล้านปอนด์ หรือไปถึง 40 ล้านปอนด์รวมโบนัส แค่ 2 คนนี้ลิเวอร์พูลสามารถลงบัญชีได้เต็มเกือบ 50 ล้านปอนด์ ลองหักค่าตัวของ 3 คนที่เซ็นมาในปีนี้แบบหารตามสัญญา เช่นเวียด 20 ล้านปอนด์ เคอร์เคส 8 ล้านปอนด์และฟริมปง 6 ล้านปอนด์ เท่ากับว่าแค่ควอนซาก็พอจะทำให้บัญชีเป็นตัวเขียว มันจะต่างจากกรณีถ้าขายนูนเยส ดิอาสหรือนักเตะคนอื่นๆ ที่ไม่ใช่เด็กปั้น เพราะคุณต้องเอาค่าตัวกับสัญญาที่ใช้ไปมาหาร ยกตัวอย่างถ้าขายนูนเยสที่ซื้อมาสมมุติว่า ลงไว้ 85 ล้านปอนด์สัญญา 6 ปี หาร 6 เท่ากับ 14 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลติดลบปีละเท่านั้นแต่ใช้มา 3 ปี เท่ากับค่าตัวนูนเยสตอนนี้เหลือ 85-42 เท่ากับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลขายนูนเยสได้เกิน 43 ล้านปอนด์ก็จะไม่ขาดทุนทางบัญชีแล้ว วิธีการนี้คือส่วนหนึ่งของแท็กติกที่ทำให้เชลซีซื้อนักเตะได้มากมาย ในช่วงที่ผ่านมาระหว่างที่ยังไม่มีกฎหมายเพิ่มเติม หลังจากนั้น กับสัญญาระยะยาวหลายคนและทำให้หารต่อปีพวกเขาไม่มีปัญหา แน่นอนว่ามีการปรับปรุงกฎบางส่วนมาเรื่อยๆ แต่ Amortization ยังคงมีผล และรอบนี้ ฮิวใช้มันให้เป็นประโยชน์อย่างมาก สมัยก่อนการตัดจ่ายแถมตัวเกิดขึ้นเหมือนกรณีที่เรอัลมาดริดแถมโคเซมี่ให้กับลิเวอร์พูลตอนคว้าโอเว่นมันอาจจะเข้าใจได้ง่ายสำหรับคนทั่วไป ถ้าลิเวอร์พูลซื้อเวียด 100 ล้านปอนด์หักค่าตัวควอนซา 34 ล้านปอนด์เท่ากับขาดทุน 66 ล้านปอนด์ แต่ฮิวส์ไม่ทำแบบนั้น และหลายสโมสรก็ไม่ทำแบบนั้น การลงบัญชีแยกจะทำให้ลิเวอร์พูลกำไรแทนที่จะขาดทุน 66 หาร 5 เท่ากับขาดทุนปีละ 12 ล้านปอนด์กว่าๆ แต่กับการแยกลงบัญชีกลายเป็นหงแดงกำไรด้วยซ้ำในปีนี้ ไม่นับว่าความจริงค่าตัวของทั้งสองคนถูกบวกเกินจริงไปแค่ไหน ด้วยถ้าลิเวอร์พูลจะบอกว่าซื้อเวียร์ตซ์มา 200 ล้านปอนด์ขายควอนซาไป 134 ล้านปอนด์จริงๆ ก็ทำได้ แต่ก่อนหน้านี้นาโปลีเคยมีปัญหาคล้ายๆกันในเรื่องนี้มาแล้ว ดังนั้นลิเวอร์พูลลงตัวเลขเวียร์ตซ์กับควอนซาไว้ตามข่าว ตอนนี้ถือว่าสมเหตุสมผล แม้ลองคิดดูจริงๆ ควอนซาถูกขายให้กับทีมต่างชาติ ที่ค่าตัวราวๆนี้แฟนบอลคิดว่าแอบมากเกินคาดไปจริงๆไหม และมันดูจะวินวินทั้งสองฝ่ายด้วย นี่ยังไม่รวมนักเตะรายอื่นๆ ที่จะขายเพิ่มตัดค่าเสื่อมราคาที่ใช้ไป ลิเวอร์พูลยังมีแกปที่สามารถเสริมทัพได้อีกหลายคน และมีโอกาสสูงที่มันจะไม่หยุดแค่นี้